สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงของเรา วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับนิยายวายเรื่องบำเรอรักเชฟหนุ่ม เรื่องราวในตอนนี้จะสนุกและน่าติดตามแค่ไหนไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนที่เจ็ด ลำดับความสำคัญที่ขัดแย้งกัน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ของเจแปนทอดแสงอันอบอุ่นเหนือห้องครัวที่รกรุงรังขณะที่เขาพลุกพล่านไปรอบๆเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันอันวุ่นวายที่ร้านอาหารหม้อตั้งฟองอยู่บนเตาเติมอากาศด้วยกลิ่นหอมเย้ายวนของซอสที่กำลังเดือดปุดๆในขณะที่กองจานชามกำลังรอความสนใจของเขาอยู่ในอ่างล้างจาน ขณะที่เจแปนทำงานจิตใจของเขาก็ล่องลอยไปที่คิเรความทรงจำเกี่ยวกับอ้อมกอดอันเร่าเร้นของพวกเขายังคงสดชื่นอยู่ในใจของเขาแต่ในแต่ละวันที่ผ่านไปดูเหมือนเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันจะสั้นลงเรื่อยๆและถูกกลืนหายไปกับข้อเรียกร้องในหน้าที่การงานของเจแปน ขอโทษนะคิเรคืนนี้ฉันต้องทำงานสายอีกเจแปนพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงของเขาเจือด้วยความเสียใจ ฉันสัญญาเราจะคืนดีกันเร็วๆนี้ ในขณะเดียวกันทั่วทั้งเมืองคิเรนั่งอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ของเขาความรู้สึกเหงาปกคลุมเขาราวกับผ้าห่มหนาๆเขาเข้าใจมาโดยตลอดถึงความทุ่มเทของเจแปนในอาชีพการงานของเขาแต่ระยะหลังนี้รู้สึกราวกับว่าเขาถูกผลักให้อยู่ข้างสนามมากขึ้นเรื่อยๆฉันคิดถึงเธอเจแปน คิเรกระซิบน้ำเสียงของเขาเจือด้วยความโศกเศร้า ฉันแค่อยากให้คุณมีเวลาให้เรามากขึ้น เมื่อวันเวลากลายเป็นสัปดาห์ความเครียดในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งหนักขึ้นและยากขึ้นที่จะเพิกเฉยคิเรรู้สึกว่าถูกละเลยและไม่สำคัญในขณะที่เจแปนพยายามสร้างสมดุลระหว่างความรักที่เขามีต่อคิเรและความหลงใหลในการทำอาหาร ความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวาของพวกเขาเริ่มหลุดลุ่ยจนตึงเครียดด้วยน้ำหนักของลำดับความสำคัญที่ขัดแย้งกันและความคาดหวังที่ไม่ได้พูดออกไปพวกเขาทั้งสองรู้ว่ามีบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลงแต่พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะหาสมดุลระหว่างอาชีพการงานและชีวิตรักของพวกเขาได้อย่างไร และในขณะที่พวกเขาสำรวจภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหินในความสัมพันธ์ของพวกเขาพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าความรักของพวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะฝ่าพายุได้หรือไม่หรือลำดับความสำคัญที่ขัดแย้งกันของพวกเขาจะฉีกพวกเขาออกจากกันในท้ายที่สุดหรือไม่ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ